ชุดปะยางรถจักรยานครับไฟฉายไร้ถ่าน เลื่อยตัดกิ่งไม้ปากตายข้างแหวนหลายเบอร์ครับสายล็อกล้อจักรยาน หลอดไฟหัวเตียงหลอดไฟตะเกียบ20 บาททุกอย่าง20 บาทเท่านั้นเองนะ มาซื้อที่นี่ที่เดียวจบได้ครบทุกสิ่งสรรกันเลยทีเดียวนะครับคุณพี่ครับ สำหรับสินค้าทุกอย่าง10 บาท20 บาท100 บาท สินค้าที่ขายดีกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สินค้าของเจ๊แป้งทุกอย่าง10 บาท20 บาท100 บาทจะหมุนเวียนเปลี่ยนมาใหม่ตลอดนะฮะ แบบว่าซื้อกันไม่เบื่อกันเลยทีเดียว วันนี้มีโอกาสแล้วก็อย่าคาดแคล้วเดินนิ่งเมินเฉย โอกาสนี้ฟังผมบ้างอย่าละเลย อย่าเฉยเมยมาเลือกเสื้อกันครับที่สำคัญทีมงานแพตตี้เครื่องครัวของเรา มีสินค้ามาให้คุณเลือกสรรกันเยอะแยะกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าบางท่านตัดสินใจไม่ถูกกันเลยนะฮะ มีโอกาสแล้วก็ชวนกันมาจับมือถือแขนกันเดินมาทางนี้กันได้เลยนะฮะ ไม่ผิดหวังกับสินค้าของเราทุกอย่าง10 บาท20 บาท100 บาท ที่บ้านที่ห้องยังขาดเหลืออะไรนะฮะนึกก่อนนึกก่อน เดินสำรวจดูกันก่อนนะครับว่าที่บ้านอันไหนยังไม่มี ว่าจะซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อ มาเลือกสรรมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับคุณพี่ที่นี่ทุกอย่าง10 บาท20 บาท100 บาท จริงๆครับไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ครับ สำหรับคุณพี่คุณน้าคุณอาวันนี้นะครับทางนี้ทีมงานแพตตี้เครื่องครัวของเรา ได้นำสินค้าหลากหลายคุณภาพขั้นเทพแต่ราคาติดดิน ทุกอย่าง10 บาท20 บาท100 บาทมีสินค้าให้คุณเลือกสรรกันเยอะเลยนะฮะ